สวัสดีทักทายผู้ชมทุกท่านค่ะ มาต่อกันค่ะจาก อี พี ที่ผ่านมานะคะ ต่อจาก อี พี วันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
ถามเข้ามาเยอะเนี่ยเป็นกระจกแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ ตัวนี้ก็สวยอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเป็นกระจกแบบเนี้ยหนาๆแล้วตัวเนี้ยเห็นไหมเขาตัวเนี้ยเขาทำเป็นแบบเนี้ยไม่งั้นมันความแข็งแรงมันน้อยเขาก็เลยต้องใช้ไม้เนี่ยมาตึงไว้ตรงนี้ตัวนี้ขยับไม่ได้นะ
นี่ก็สวยด้านในเป็นกระจกเงา ค่ะ ค่ะ
ขยับแล้วโดนตีนะขยับไม่ได้นะ
อันนี้ขยับไม่ได้นะคะ ขยับไม่ได้
ขยับตัวอื่นได้หมดแต่ตัวเนี้ยคือเขาเหมือน
ยกเว้นตัวนี้
คงความเหมือนเหมือนดามไว้อะให้มันแข็งแรงอะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นโยไง
อ๋อ
แล้วซุดไง
ค่ะ
อ่าเขาก็เลยต้องดามกลางไว้กับดามล่าง
ค่ะตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทลดแล้วนะคะ
สูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว้างแปดสิบลึกสี่สิบสี่ค่ะตัวนี้คืออะไรจะมาเกะกะทำไมนี่เป็นบางใบพี่ก็เห็นปะบางใบเวลาปิดเนี่ยมันไม่เข้า
อืม ค่ะ กัน
กันลมกันฝนกันไอ้นู่นแล้วก็สวยด้วย
อ๋อ กันแมลงสาบตัวน้อยๆ
ใช่แล้วก็สวยด้วยพี่เห็นไหม
<laughs> ค่ะ
กลมกลืนมาแบบนี้
ค่ะ
คนบางคนแบบเฮ้ยทำไมฉันซื้อกระจกมาแล้วมันเหมือนมีอะไรเข้าตรงเนี้ย
ค่ะ
นี่พี่ไปเติมเอาเลยบางใบไปซื้อบางใบ
เขาทำบางใบเขามี เขา อันนี้เขา
นะ
เขาติดบางใบมาให้แล้วเป็น
ทำเป็นขอบแบบนี้
แล้วเป็นไม้ด้วยนะ
ไม้จริงไม้จริงแล้วดูสวยกลมกลืนไง
เป็นไม้ด้วย ค่ะ อุ๊ย
ไงมันก็กรึบเลยแล้วมือจงมือจับสวยเข้ากันดี
อืม ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีบางใบเราก็จะมองเห็น อ่า กระจกไม่ชิดกันนะคะถ้าชิดกันเกินก็จะเสียดสีกันทำให้มีรอยนะคะ
ใช่
มี มีบางใบค่ะสวยงาม
เขาเรียกว่าพอมีบางใบปุ๊บมันกรึบมันกรึบเข้าไปนะคะ
ค่ะ อากระจกบานใหญ่ยังอยู่
แล้วก็ด้านหลังจะเป็นตู้
ด้านหลังเป็นตู้ตู้เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้านี่รอบนี้มีมาใหม่อยู่ใช่ไหมคะ
อุ้ยมีสิมีเพราะว่า
อ้าว ใครถามหาตู้เสื้อผ้านะคะเอฟซีขา
ถามหาตู้เสื้อผ้ากันเยอะ
มีมาเติมใหม่แล้วก็แวะมาชมกัน อันนี้ตู้สำหรับตั้งทีวี
ด้านหลังมันจะแคบนิดนึงเพราะว่า
ของมันเยอะ
<coughs> ผมมันเยอะจริงนะคะมันก็จะมีตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้อุ้ยนี่ทั้งแถบเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ทั้งแถบเลย
บ้านเล็กบ้านใหญ่ห้องเล็กห้องใหญ่สีไม้เป็นแบบนั้นสีไม้เป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ แปดพัน ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็จะม
ห้าพันก็มีถ้าเล็กๆ
ี อ่า ห้า เริ่มต้นที่ ห้าพัน นะคะ ห้าพัน แปดพัน หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ค่ะ อยู่ที่ขนาด อยู่ที่ไซส์ อืม
ตัวนี้ตัวนี้รายละเอียดเยอะหน่อยหมื่นสี่มี
ค่ะ
ทองหลงทองเหลืองมีเปิดเข้ามาเป็นรูปแบบมีลิ้นชงลิ้นชักข้างในมีนี่มีไม้แบบนี้เนี่ยตัวเนี้ยรูปแบบรูปแบบแบบแพรวๆเยอะหน่อยมีกระจกมีที่ใส่ของใส่กระจกในแบบนี้นะคะเนี่ย
ค่ะ อุ๊ยสวยอะข้างในสวย ค่ะ
ตัวนี้สามารถเลื่อนได้อีกหนึ่งจุดเลื่อนขึ้นก็ได้เลื่อนลงก็ได้แล้วนี่แล้วที่สำคัญสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นไม้อะไรไม้สนที่อยู่ในเมืองนั้นเมืองนี้ไอ้นี่ไอ้นั่นเขาจะบอกรายละเอียดไว้หมดเลยตัวนี้ตีคู่เห็นไหมกันร่วงกันหล่นตีคู่นี่นี่บ้านเราทำกี่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แข็งแรง
บ้านบ้านเราหัวท้ายกลางแต่นี้ตัวนี้ต้องรับน้ำหนักต้องไอ้นู่นต้องไอ้นี่เขาวางแผนมาหมดแล้วตัวนี้เป็นกระจกแล้วเป็นกรอบไม่ใช่แปะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าตัวนี้มันก็จะรายละเอียดมันจะต่างกันตรงที่
แต่ถ้าอย่างเงี้ยปิดแรงๆกระจกก็ไม่แตก
ใช่ไม่หล่นไม่หลุดไม่หลุด
กระจกก็ไม่ร่วงนี่นะคะ เพราะว่าเขาทำกรอบรับ
เออกระจกสองบาน
เนี่ยทำกรอบรับอย่างแน่นหนาเลยค่ะเนี่ย
ทำกรอบลับ
นี่เห็นไหมคะ เห็น เห็นกรอบกระจกไหม
แล้วข้างล่างก็จะเป็นลิ้นชักไว้ใส่ underwear
ไม่แปะไว้เฉย
ใส่ทรัพย์สินเรา under วง underwear เราอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ค่ะ
นะคะนี่
อื ตู้เสื้อผ้า
ใช่
ตู้เสื้อผ้ามาเยอะเลยนะคะผู้ชมคะตู้เสื้อผ้า
ตัวนี้ก็หมื่นหนึ่ง
อ่า
หมื่นหนึ่งตัวเนี้ย
สาขาศาลายาเยอะนะ ใครสนใจตู้เสื้อผ้าแวะมาชมค่ะ เพราะว่ามันจะมาเป็นรอบ
นี่ไงเวลาแต่งเนื้อแต่งตัว เอาเนี่ยไป
ๆอ้าว ถอด
วางถอดวางเลย
ถอดวาง
ถอดวางไม่
แล้วก็เจ๊ก็เดินไปเลยค่ะ เอาไว้ตรงนี้แหละ
ลืมลืม <laughs> ถอดวางแบบนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
ลดแล้วเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย สามบาน สูงสองศูนย์สี่กว้างร้อยสามสิบเอ็ดลึกห้าสิบเจ็ด
อ่า อันนี้คือความสูงความกว้างความลึกนะคะ
แล้วก็ ใช่
คือคือตรงนี้ให้ดูตรงนี้
อันนี้แปดพัน อันนี้แปดพันนี่
ตัวนี้แปดพัน
ตัวเนี้ยสำหรับบ้านที่ บ้านที่แบบว่าเอาทีนวันเลยพี่จบในส่วนของ
จำกัดเนื้อที่หน่อย
อ่า
มีพับมีแฝนได้นี่นะ
มี คนเดียวลูกชายข้างล่างเป็นใส่เกงนงเกงในเสื้อผ้านู่นนี่นี่นั่นข้างบนเป็นแบบนี้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตำหนิแบบนี้เราทำให้นะ ไม่ต้องพะวงใจนะ
นี่นะคะ
หูยเจ๊เครียด มันเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวลูกว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเดี๋ยว
สีสวยด้วย
ตัวนี้กว้างนะ
สีสวยด้วย
ตัวนี้ก็เหมือนเป็นตู้เล็กตู้หนึ่ง
ค่ะ
ตู้เล็กตู้หนึ่งที่แขวน แล้วก็ตู้นี้อีกตู้หนึ่ง
ค่ะ
ที่แขวนด้านบนและด้านล่างเป็นลิ้นชัก
ค่ะ
ลิ้นชักนี่เลย
อืม เนี่ยมี
สูงร้อยเก้าสิบห้ากว้างร้อยสี่สิบลึกห้าสิบหกเนี่ย
ค่ะ ดู
เนี่ยสี่บาน
ดูได้นะคะ อ่า รายละเอียดเราจะแจ้งไว้ให้ตรงนี้นะคะ อันนี้มาใหม่เลย
อืมอ่ะราคาเฮียลืมติดเหรอ
โค้ดตัววีมาใหม่เลยค่ะ
ส่วนตัวนี้แปดพันพี่โอ้ตัวนี้แปดพันก็ ก็ดูดีนะพี่เนี่ย
อุ้ยตัวนี้ใหญ่อ่ะ
ตรงนี้ก็มีชั้นวางของด้วยนะ
มาดูค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ใช้ก็เอาออก ถ้าอยากจะใช้ชุดสูงสูงยาวๆ
อืม
ก็เอาพวกนี้ออก ข้างล่างมีลิ้นชัก
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ แปดพันถ้วนค่ะ ตัวนี้ราคาเบาผู้ชม
งงเลยเนี่ย งงเลยเนี่ยเฮียบางทีตั้งราคาแกก็มึนไงแกเยอะกันไง
ตัวนี้ราคาเบา
ทั้งวี่ทั้งวันไง
ค่ะ นี่ไงเรา เรา เราเจอราคาหลุดด้วย
นี่
<laughs> มา อ่า แต่ แต่ละแลนมองว่า อ่า เฮียตั้งราคา เพราะว่าตัวนี้ ตัวนี้อาจจะมารอบก่อน
เออใช่ใช่
เป็นไปได้ไหมคะอืม
ตัวรหัสเก่าก็อาจจะปรับราคาลงมา
รหัสเก่านะคะรหัสเก่าก็ปรับราคาลง เนี่ยแล้วไม่แตกต่างกันเลยนะ สองตัวเนี้ย
อืม
แล้วตัวนี้ค่ะผู้ชมค่ะเนี่ย ตัวนี้ราคาเบาค่ะ แปดพัน แปดพัน บาท อันนี้ก็ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็เป็นของตู้ที่แล้ว เนี่ยเห็นปะ
นี่ก็รุ่นที่แล้วนะคะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สังเกตจากรหัสนะ
นี่
เนี่ย
อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นชั้นแบบนี้
พอ
เนี่ย
ค่ะ
ชั้นด้านล่าง แล้วก็พวกนี้ถ้าเราไม่พับผ้าเราเป็นแขวนข้างบนก็แขวนได้
อืม ค่ะ อืม ตรงนี้ตู้ตู้เสื้อผ้ามีเยอะเลย
แล้วก็นี่นี่ อุ้ย อันนี้ก็แปดพันสี่เหรอ อ๋อ เอ้า ตรงนี้ตอนแรกหนูนึกว่ามันบวมเปล่า มันเป็นลายไม้มันเนี่ย
ลายไม้นะคะ
อ๋อ ลายไม้
อ๋อ ตัวนี้ก็ แปดพันสี่ร้อย
ลายไม้
ตัวนี้ก็ราคาเบา
อุ้ย ตัวนี้ก็แปดพัน
นี่ตู้เสื้อผ้ามีสีสวย รอบนี้มีสีสวยแล้วก็ราคาเบาๆเนี่ย เป็นสิบตัวเลยค่ะผู้ชมค่ะ ครั้งก่อนมาจำได้ไหมคะ ที่แรงๆกับเจ๊เดินมาเนี่ยตู้เสื้อผ้าไปหมดแล้วนะ นี่ก็มาเติมใหม่
ไปหมด
นี่ก็มาใหม่ล่าสุดค่ะ อ่า โค้ดตัว ตัว วี ค่ะ ตัว วี อันนี้ อันนี้ อันนี้เล็กหน่อยใช่ไหมอ๋ออ๋อนี่
ไม่เล็กสามบานแล้ว
อ๋อสามบานสามบาน
อันนี้ก็แปดพันเห็นปะเนี่ย
อ่ะ ตัวนี้ก็ แปดพัน บาทสีสวยด้วย
ใช่ไม่แลนมาทางนี้ก็ได้ค่ะ
นี่ ใครสนใจตู้เสื้อผ้า มากันได้เลยค่ะ มากันได้เลย แต่ละรอบสินค้าก็จะมีมาเติมเรื่อย
เมื่อวันวันนั้นเฮียยังจัดอยู่ใช่ไหมแล้วก็เมื่อวานพอจัดเสร็จลูกค้าเอาเอา
ๆค่ะ นี่นะ
ลูกค้าเอาเอาเป็นของตู้ที่แล้วไงเราก็เลยขายได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าบอกเอานะสองอันเนี้ย
ค่ะ
เอานู่นเอานี่แล้วก็
เพราะว่าเนี่ย อ่า แลนแลนสังเกตนะคะ เจ๊สไตล์อิตาลีนี่ไปเร็วมากเนาะ
ใช่
ราคาสูงด้วยนะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็เนี่ยลูกค้าหนูส่งไปทุกวันเลยส่งทุกวันเลย
อ่ะดูสิ ค่ะ ค่ะ ก็แน่นทุกวัน
แล้วก็ยังยังมันเหลือแน่นเมื่อวานอันเนี้ยไป
ตรงนี้ยังไม่แพ็ค
ไปสี่ตัวเนี่ยเนี่ย
นี่นะคะ
หิน
อุ้ยเก้าอี้หิน
หินหินตัวเนี้ยหมื่นสองนะหมื่นสอง
โอ้ โห ตัวละหมื่นสอง
เหลืออีกสอง
เลี้ยงสองตัว
เหลืออีกสองตัวเท่านั้นแล้วก็หมดแล้ว
ค่ะมาทั้งหมดห้าตัวนะคะ
มาทั้งหมดหกอันนี้เขาเขาเอาไปห้าน่าจะแพ็คกันบ้างแล้วเขาเอาไปสี่เหลือข้างหน้าสองค่ะ
อันนี้ หก อ๋อ เหลือเหลือสอง เหลือสองตัว ถ้าใครต้องการเก้าอี้หิน
นี่อุ้ยนี่ก็ไปเหรอเนี่ยนี่ก็ไปนะเนี่ย
นี่ก็สวย
เพิ่งจะไอ้นี่เลยเนี่ยเพิ่งจะ
แต่ตัวนี้สวยเลยแหละยังชอบเลยตัวเนี้ย
มันนั่งนั่งแล้วมันตีโค้งๆเนี่ยอันเนี้ยลูกค้าเอานี่อันนี้อิตาลีนะตัวนี้อิตาลี
ค่ะค่ะ ค่ะ นี่อิตาลี เพราะแลนสังเกตว่าตู้ถ้ามาจากอิตาลีนี่จะปิดได้เร็วมากอะ
ค่ะ
นี่ค่ะสินค้ามารอบนี้นะคะ มีตู้มีชั้นต่างๆนะคะ สินค้ามาใหม่ รอบนี้เรามาถ่ายทำให้ผู้ชมได้ชมค่ะ ใครสนใจสิ่งไหนต้องการอะไรก็แวะเข้ามาชมกันได้ค่ะ นี่ <laughs> กระจกกรอบหลุย
ยัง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 ไม่พอ
ยัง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 มีกระจกสองด้านค่ะผู้ชมค่ะเนี่ย เออเขาออกแบบมาแปลกมากเลยอ่ะ
แต่ว่าชอบใจตรงที่ว่าเฮียเข้าใจทำว่าเอาเก้าอี้มาวางฝั่งนู้นฝั่งนี้แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ เอาไปตั้งร้านกาแฟคาเฟ่ได้เลยนะคะเนี่ย
ก็เหมือนอยาก
แยกแยกสัดส่วนอะ
ฉันอยากกินคนเดียวฉันอยากจะกิน
เวลาเวลาทะเลาะกันก็นั่งคนละฝั่ง
ฉันอยากจะกินคนเดียวแล้วฉันอยากจะสวยๆของฉัน
<chuckles> อยู่คนละบ้าน <laughs> ได้ยินเสียงเฮียไหมไม่อยากไม่อยากออกกล้องนะคะ
อันเนี้ยบางทีมันจะเป็น
มีแซวเข้ามา
ที่เป็นร้านทำผมนะเห็นปะร้านทำผมที่เขาอ่าปกติเขาก็จะมีแบบเนี้ยถ้าในห้างในอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนี้แต่อันนี้คือเขาออกแบบเป็นแบบหลุยๆหน่อย
อา มีอาค่ะค่ะ ค่ะ ร้านกาแฟก็ได้เชื่อแลนๆสิต่างคนก็
อ่า
อา ก็ไม่รู้จักกันก็นั่งคนละฝั่งได้ อ่า จิบกาแฟไป ส่องกระจกไปได้ <chuckles> แต่งหน้าทำผมไปได้เลยนะคะ เนี่ย
นี่
ลูกค้าก็เข้ามาชมเยอะนะ
ลูกค้าที่มาจากลูกค้ามาจากแลนแลนนะพี่พี่คนเนี้ย
อา
เดี๋ยวลองลองดูก่อนนะว่าเขามี
ค่ะ ค่ะ ปิดไปได้ ปิดไปได้กี่ชิ้นแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านขาปิดปิดไปกี่ชิ้นแล้วคะ
สองค่ะสอง
คุณแม่สองชิ้นนะ
สอง
ค่ะ
นี่นี่ อ๋อ
เจอตัวจริงละเออเจอตัวจริงแล้วยังสาวอยู่
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะไม่สาวแก่แล้ว
<chuckles> ยังสาวอยู่ เนี่ยไม่สบายนะคะ ก็หอบสังขารมาค่ะ
เหมือนกันเลย โอ้ขอบคุณมา
เพราะว่าอยากได้
ลูก
กๆขอบคุณ
อยากได้จะเอาอัน
บ่นน่ะ
มากๆท่านอยู่ที่ไหนคะเนี่ยเดินทางมาจาก
นี้
อยู่ลาดพร้าวค่ะ
ที่ไหนคะ อ๋ออยู่ลาดพร้าว
ลาดพร้าวเจ็ด
ลูกท่านเป็นหมอนะคะ
อืม อุ้ย
<giggles>
ลูกลูกบ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกไม่ให้อะไรยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่แต่แม่ชอบของแบบนี้
อ่า ค่ะ
ชอบแล้ววางใจที่นี่ไง
แต่ทีนี้ว่า
อ่
เขาบอก
ใช่
า
ว่า
เพราะว่ามาแล้วแบบเออดูแล้วแบบ
วางใจ <laughs>
อืม
น้องเขาเป็นเจ้าของที่ดีมากมี
ค่ะ
มีความรับผิดชอบสูงอ่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นเจ้าของร้านที่มีความรับผิดชอบมาก
อืม
ขอบคุณ
ที่จะไปดูโคมไฟอีกสักสักดวงหนึ่ง
จริงๆเขาโทรมาจะเอาหลายชิ้นจะเอาตู้นี้ด้วยแต่
พอมา
อืม
ว่าแคบ
เห็นแล้วมันเล็กมากเลยคุณนายอะแล้วพี่จะเก็บแล้วจะไม่ให้เข้า
ค่ะ อ๋อ อุ๊ยถ้าได้ตู้แบบนี้ไปเก็บนะท่านนะหรูหรามาก
มันไม่ได้ค่ะมัน
แคบตู้
มันเล็กไป
ไม่ได้มันแคบไป
โตกโตกเขาใหญ่
โตกใหญ่
อืม
โตกโตกเขา
ค่ะ
ค่ะ
อวบ
โตกแล้วก็เป็นเครื่องกินตัวโตกมันเป็นทองเหลืองแต่เครื่องกินน่ะจะเป็นเงินหมดเลยไง
ค่ะ ค่ะ อืม
จะเป็น
อย่างคนสมัยก่อนใช่ไหมคะกินหมากกินอะไรใช่ไหมคะต้องขันโตกใหญ่ๆซองทองเหลือง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ สมัยใช่ใช่แล้วมันมันก็จะมีใช่มีเป็นเอ่อแก้วน้ำชาที่เป็นหิ้วอ่ะแล้วจะมีฝาปิดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นคู่กันแล้วเราก็จะใส่ในโตกทั้งหมดอ่ะ
ค่ะ
คือจะไม่ให้ใครเอาออกมาใช้แล้วไงคะ
อ๋อตรงนี้ต่อค่ะเข้าเซตเลยใช่ไหมคะ
เลยต้องเอาแบบเนี้ยมา
ต้องแบบนี้นะคะ <chuckles>
อันนี้ยังเบากว่าอันนี้อีกนะ อันนี้มีน้ำหนักนะอันนี้ยังเบานะ
ใช่ไหมคะ
อ่ะคุณแลนแลนดู
อันนี้เป็นอ๋อลูกปัดอา
ลูกปัด ลูกปัด
ลูกปัด
แล้วเขาเอามาร้อยทำเป็นลายอะไรก็ไม่รู้ หนูก็ดูไม่ออกเนี่ย
ค่ะ
ลายนู่นนี่นั่น
อืมค่ะเป็นลูกปัด
นี่โบราณเลยนะเนี่ย ตัวนี้สามพันห้าค่ะ
สามพันห้าร้อยบาท
ใช่
เนี่ย
ลูกปัดอย่างเงี้ยลูกปัดอย่างเงี้ย
ค่ะ ดูค่ะผู้ชมค่ะเจ้าของโกดังนี้เอาใจลูกค้าดีมากเลยสั่งอะไรได้อย่างนั้นนะโคมไฟมาเยอะเลยแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยรอบนี้โอ้เจ๊นัทน่ารักอ่ะแล้วดูตัวนี้สิเนี่ยอุ้ยหนักด้วย
ลูก ด้านล่างจะเป็นงานเหมือนงานเหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนักมาก งานเหล็กนะคะ
เราก็เลยเอามาวางไว้
เนี่ยสวย
แล้วก็นี่
ค่ะ
ฮัลโหล
อ่านี่ใครต้องการอนุรักษ์โทรศัพท์บ้านสวยๆหรูๆ
มามาสั่งค่ะ
มามา
จะจะซื้อทั้งหมดร้านเหรอคะ
<laughs>
ไม่ขายนะคะ ขอให้ลูกค้าท่านที่กำลังเดินทางมาเนี่ยได้มาซื้อบ้าง
อย่าซื้อหมดร้านไม่ขาย
ไลฟ์ก็วินฉ่ำแล้วตามไม่ทัน
วีน อืม
ตามไม่ทันเลยเนี่ยนะอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน
หน้าหน้าร้านไง หน้าร้านไง
เพราะว่าหน้าร้านก็มากันเยอะมากเลยนะคะวันนี้นะ
<chuckles>
อ้าว
เหมาหมดไม่ขาย
พี่ ถ้าเหมาหมดหนูไม่ขาย
อเมริกาตัวนี้จะเป็นลาย
ลูกค้าโทรมากำลังมากันอีกเยอะนะคะ ยังไงนะคะ ลูกค้า แค่นี้ก่อนนะพี่ อ๋อ ไม่ได้เสียบปลั๊กเหรอ อ๋อ
ค่ะ
เอาสายไม่มีเหรอ เอ๊ะแล้วคุยกับใครอ่ะ
สายไม่มีเออแล้วคุยกับใคร
อ่าเออมี
แล้วคุยกับใครนี่
ใครที่ชอบงานเก่าโบราณเอาไปตั้งไว้ก็มีเสน่ห์
ค่ะ ค่ะ
เยอะเลย
ค่ะ
นะคะนะ
ชุดนี้ยังอยู่นะคะ
ชุดรับแขกมาเป็นเซตเลย
โอ้โหแกะสลักนะคะผู้ชมค่ะ
ที่หนูบอกว่าโมโหนักไม่อยากจะให้อะไรมาบังเลยเนี่ยมันสวยมาก
อืมใช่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 อ่าเบาะเราไม่ชอบเราสั่งทำใหม่ได้
ได้เป็นเบาะหนังเบาะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะถ้าเป็นเบาะหนังจะสวยมากเลยนะเนี่ย
จะจะเด่นที่ไม้ไงเพราะเป็นเบาะหนังปุ๊บมันจะเด่นที่ไม้หรือเป็นลายก็ได้แต่ว่าให้มันเป็นแบบสี่สี่เหลี่ยมเล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ นี่ดูค่ะแกะสลักทั้งชุดเลยนะคะผู้ชมขาอ่าชุดนี้ได้ตัวตัวตัวกลางด้วยนะคะ
ค่ะ
หนึ่งที่นั่งสองที่นั่งสามที่นั่งสี่ที่นั่งห้าที่นั่งรวมโต๊ะตัวกลางค่ะสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
พี่พี่ลานเห็นตัวนี้ไหม
อุ๊ยน่ารัก
เก้าอี้แมวไป
อุ๊ยน่ารักอ่ะตั้งในสวนร้านกาแฟในสวนค่ะร้านกาแฟค่ะ
ไป นะคะ หนูเคยได้มาครั้งหนึ่งแล้วโหลูกค้าแบบชอบมากเนี่ยใช่
ใช่ไหมคะ อืมสองพันห้าร้อยยี่สิบบาท
แล้วก็ แล้วก็อันนี้เอาไว้แขวน
อันนี้ก็แขวน ค่ะ
แขวนเสื้อที่ใส่แล้วหรือไม่ต้องแขวนอะไรก็ได้
ค่ะ อืม
โชว์ก็จบแล้วตัวนี้จะเป็นแบบ
ค่ะ ติดผนังเฉยๆก็สวยแล้วเนี่ย
ใช่ตัวนี้จะเป็น made in India
ของอินเดีย
งานอินเดียเขาจะเป็นแบบเนี้ยสไตล์แบบ
อืม สไตล์แบบนี้
ปักปักตอกตอกต่อลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะงานสไตล์อินเดียดูค่ะโอ้โหสินค้าเจ้าพระคุณค่ะมารอบนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะต้องรีบมานะคะรีบมาเนี่ยตอนนี้ก็ทางเพจก็กำลังไลฟ์อยู่นะคะทางเพจกำลังไลฟ์อยู่สินค้าคุณภาพเกรด เอ ค่ะใครสนใจแวะมาชมได้นะคะผู้ชมค่ะดูตัวนี้ค่ะตัวนี้มาใหม่เลยนะแล้วก็มาแค่ตัวเดียวนะคะตัวนี้มาแค่ตัวเดียวค่ะอ่ามันเหมือนลักษณะเป็นเตียงสระเตียงนวดหน้าอะไรประมาณนั้นค่ะนวดหน้านวดตัวเนี้ยเอนลงได้ดูราคานะคะอันนี้ใหม่เลยนะเนี่ยราคาค่ะใหม่เลยยังห่อหุ้มพลาสติกอยู่เลยค่ะดูแล้วก็ด้านนี้ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นฉากกั้นด้านนี้ก็เป็นฉากกั้นอ่าตอนนี้เจนัทเจนัทท่านไปไลฟ์สดอยู่นะคะแรงๆก็เลยมาถ่ายทำให้ผู้ชมได้ชมคนเดียวค่ะก็นี่ค่ะอันนี้เป็นฉากกั้นฉากกั้นมีสามบานนะคะอืมหน้ากว้าง สองร้อยสิบห้า อ่า สองเมตรกว่าค่ะ หน้ากว้าง สองเมตรกว่า และส่วนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เหมือน เหมือนหนังใหญ่บ้านเราอ่ะ เนี่ยเป็น เป็นแผ่นหนัง เป็นแผ่นหนังเห็นไหมคะ แล้วก็ แล้วก็แกะ แต่แลไม่แน่ใจนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปัก ปักใช่ไหมคะ เป็นแผ่นหนังเนี่ยเห็นไหม เหมือนหนังใหญ่บ้านเราอ่ะ เขาแกะ ตัวนี้ อุ๊ย ตัวนี้ก็สวย อันนี้เป็น เป็น เป็นลักษณะ เนี่ยแกะสลัก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะตัวกลางค่ะ นี่มาใหม่นะคะผู้ชมค่ะเนี่ย มาพร้อมกระจกปูแบบนี้ค่ะ นี่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยบาทค่ะ เฉพาะโต๊ะตัวนี้นะคะ แล้วก็แกะสลักเป็นป่าหิมพานต์ ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ เก้าพันสองร้อย บาท สินค้ารอบนี้มาเยอะนะ ใครต้องการอะไรแวะมาชมกัน เฟอร์นิเจอร์สวยๆ แวะมาชมกันค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ เก้าพันหกร้อย บาท เจนัทไปไลฟ์สดนะคะ และแรงก็มาถ่ายทำต่อค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่มามะซังสาขาศาลายานะคะ อยู่ตรงข้ามกับโลตัสศาลายาค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยมา สามารถโทรสอบถามเส้นทางได้ ตามเบอร์ที่แลนแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สอบถามเส้นทางว่ามายังไงนะคะ ค่ะผู้ชมค่ะ หลังจากที่เราพาทุกท่านนะคะ ชม ชมสินค้า เฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้วนะคะ เราจะพาทุกท่านค่ะ เราจะพาทุกท่านเข้าไปในห้อง ในห้องสินค้าแบรนด์นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ มีสินค้าแบรนด์ มาเติมเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมนะคะ เพราะว่าเจ๊บอกว่าสินค้าแบรนด์เนี้ย พร่องไปเยอะเลย ได้รับความสนใจจาก เอฟ ซี ทางบ้านเยอะเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเข้าไปด้านในห้องกระจกอีกรอบหนึ่งนะคะ
เข้ามาปุ๊บจะมีไอเย็น
เปิดแวบเข้ามา โอ๊ยชื่นใจอีกแล้ว <laughs> ชื่นใจอีกแล้ว
ข้างในมันก็จะเป็นแบบ
อ่าได้ยินเจ๊มาว่ารอบก่อนอ่ะ สินค้าออกไปเยอะเลย
ใช่
อันนี้คือมาเติมใหม่นะคะ
เติมใหม่เนี่ยใหม่
อุ้ยนี่สวยจังเลย
ใหม่มาในตู้
มาในตู้แบบนี้เลยนะคะ
ใส่กิ๊กเลยวันก่อน วันก่อนเราจะเอามือล้วงเข้าไป
ค่ะ
เพื่อที่จะหยิบอันนี้มาไว้ข้างบน
ค่ะ
อ้าวมันติดมันใส่กิ๊กเดี๋ยวมันเป็นอะคริลิกอะไรไม่รู้อะใสแบบไม่มีขุ่นมัวเลย
อ๋อ
นี่ แล้วก็
อันนี้เราติดราคาไว้เท่าไหร่เนี่ย นี่นะคะผู้ชมห้าพันแปดร้อย
ห้าพันแปด
บาทนะคะ
ห้าพันแปดค่ะ
เนี่ยสินค้ามาใหม่นะคะผู้ชมค่ะ นี่มีมาเติมเยอะเลย นี่ก็สวย
อันนี้ก็จะเป็นกระปุก อันนี้สี่ร้อยแปดสิบมาพร้อมฐานแบบนี้นะคะ
สวยมากสวยมากค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบ ส่วนอันนี้ก็
เนี่ย
สี่ร้อยแปดสิบ เช่นกันส่วนนาฬิกานี้
สี่ร้อยแปดสิบ
นาฬิกานี้พันสองค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาท
ใช่พันสองร้อยบาทเนี่ยก็จะมีแบบเนี้ยความ
อืมนาฬิกานี้แก้ไขได้
ความน่ารักน่ารักของเขาแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยบาท
อืม มีราคาย่อมเยาด้วย
นะคะ
มีราคาน่ารัก ๆ ด้วยอุ๊ย
ประมาณนี้
นี่สวย อันนี้เก็บเครื่องประดับได้ไหมคะ?
ใช่ นี่จะเป็นแบบมีเพชรฝังอยู่
ได้เนาะ
นี่เป็นไง
เนี่ย เห็นไหม มี มี มีเครื่องประดับติดมาด้วยอุ๊ยทอง
อุ้ยมีเครื่องประดับ
อุ๊ย ทองค่ะ เจอทอง
น่าจะเป็นทองจริงนะเนี่ย มีน้ำนงน้ำหนักซะด้วย กระขงกระขอนี่
<laughs> เออ
ดูที่ลูกน้องหนูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอากระขอ
ๆเปิดเปิด เปิดตรงนี้ออก เดี๋ยวจะเจอเพชรค่ะ เดี๋ยวเจอเพชรตรงนี้
ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเครื่องดนตรีอ่ะ นะ
อ๋อ
เป็นแบบกล่องดนตรี
อ๋อเป็นกล่องดนตรี สามารถเก็บเครื่องประดับได้
ถ้าใครถ้าใครเปิดปุ๊บมันฮะจะมีเสียงลำพึงลำพัน
อ๋อ ค่ะ
มันมันน่าจะเป็นตัวสร้อยไอเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวต้องทำ
อืมที่ ที่ไม่ให้ ที่ไม่ให้ฝามันอ่า
ไม่ให้มันอ่า
ง้างลงไปอะนะคะ
ใช่ใช่มีสร้อยเดี๋ยวใครไม่รู้มาเอาสร้อยเขาไปโดนตีนะพี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นนี่อุ้ยพี่หนูไม่เคยเห็น
อืม อืม ค่ะ
อันนี้จะเป็นเด็กโตเลยนะ เนี่ยหน้าเหมือนเด็กโตมาก
นี่นะคะ
ปกติหน้าก็จะเป็นเด็กอ่ะ
ค่ะ
อันนี้หน้าเหมือนเป็นวัยวัยฉกรรจ์แล้วอะเนาะ
อืม
เนาะแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็จะมีนี่เป็ด เป็ดนะ
เป็นไม้ใช่ไหมคะ เป็ดตัวนี้เป็นไม้เนาะ
ใช่เป็นไม้ แล้วจะเป็นกรอบรูปอันนี้สองร้อยห้าสิบแขวนก็ได้นะ
นี่กรอบรูปก็สวยอะ อุ๊ย กรอบรูปนี่ทำจากอะไร
แขวนก็ได้
เหมือนทองเหลืองแต่ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เบาๆค่ะ เป็นเบาๆ
เบา ๆเนาะ อุ๊ยแต่สวยนะสวย
เขาจะทำเป็นแบบเบาๆโชว์
สวยค่ะ สวย
เพราะว่าบางทีบางอย่างหนักเกินอะลูกค้าคือจะเอาไปวางที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะตกแต่งยาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้มาในกล่องเลยจะเป็นแบบว่าดอกกุหลาบปั้นงานแบรนด์นะคะดอกกุหลาบปั้นมาในกล่องแบบนี้เลยเหมือนเหมือนลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอยู่แบบเนี้ยบางทีกลีบมันจะปิ๊ปะบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนี้
ค่ะ เนี่ยใกล้ปีใหม่แล้ว ของเหล่าเนี้ยสามารถ สามารถเอาไปห่อของขวัญได้นะคะมอบเป็นของกำนัลได้นะคะ
อืม
เพราะว่าแต่ละท่าน
อุ้ยฉาดตรงข้างนอกจังเลยมีเปลนั่งด้วยอ่ะน่
มีความชอบไม่เหมือนกัน อุ๊ย <chuckles>
แคมปิ้งอ่ะ
แคมปิงนะ
เดี๋ยวพาไปดูนะ เดี๋ยวพาไปดูไปกำลังกางแคมปิ้งกันอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสินค้าตรงนี้ต่อ
อ่ะนี่แล้ว อุ้ยนี่ไงยุบไปแล้วนี่ไง นี่ใครใครที่ชื่นชอบงานแมวกวักมีน้ำหนักนะ แล้วก็มีทองแบบนี้นี่
อันนี้มีหนึ่งเดียว
อ่า อันนี้มีชิ้นเดียว
ตัวนี้มีมาไม่ซ้ำนะคะ แมวกวักไป
ค่ะ
ไปจะหมดแล้ว
นี่แล้วก็จะมี
รุ่นนั้นน่ะที่กวัก กวัก อ่า ใช้ถ่านใช่ไหมคะ ใช้ถ่านเนาะ
ใช่กวักเก่งเลย
ที่กวักเก่งนะ ไปหมดแล้วนะคะไปหมดแล้ว
นี่แล้วก็จะมีตรงนี้
เนี่ยมาใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ สินค้าพวกนี้มาใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ แค่นี้เหรอ?
นู่นมาทางนู้นอีก ทางนู้นวันงวดนี้มาใหม่อีกแล้ว
มีมาใหม่อีกแล้วนะคะ เนี่ยถ้าใครถามหานะคะ ลูกแก้วสวยๆ อันนี้เป็น
เนี่ยมันเหมือนเป็นแกะสลักอะ
งาไหมงา ส งาไหมเนี่ย หรือว่าหิน
มันเหมือนคล้ายๆแต่ไม่ใช่หรอกนะใช่
ใช่ไหมคะ?
มันเป็นเหมือนแบบเนี้ย
อืม
เนี่ยมันเป็นงานเก่านะเนี่ย คือเหมือนเขาแกะสลักทำ
แกะสลัก
ลวดลาย
แต่เราดูไม่ออกว่าเป็นงาหรือเปล่านะ แต่แลนๆมองว่าเป็นงาค่ะผู้ชมค่ะ นี่ก็สวยอะ อุ๊ย ตัว นี่น่าสะสมจังเลยอ่ะ
เวลาจะกินทำอย่างงี้ทำเงี้ยกระดกเงี้ย
กระดกพืดเลย เปิดฝาได้ไม่ต้องกลัวฝาหล่นหายนะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้ววันก่อนลูกน้องหนูเอานักดนตรีคนเนี้ยไปวางทางนู้นแล้วเอาไอ้นี่เขาไว้อีกทางนึงบอกว่าอ่ะแล้วเขารอดิเขารอเล่น
เขา แล้วเขาจะเล่นยังไง
มือไม้สั่นไปหมดแล้วนั่นน่ะเออแล้วเขาไม่เอาเขามาวางให้มันแล้วดูสินั่นน่ะ
<chuckles> เจ๊ค่ะ นี่ค่ะ เปียโนค่ะผู้ชมค่ะ นี่เปิดได้ไหมเจ๊ <chuckles> แรงๆก็ข้องใจไปทั่ว
เปิดไม่ได้ อันเนี้ยเปิดได้แต่อันนี้เปิดไม่ได้
อันนั้นอันนั้นเปิดได้นะคะ อุ้ย อันนี้ขวดเหล้าเนาะ
เหมือน
ใน ในหนัง หนังฝรั่ง อ่า ยุคเก่าๆเลยเราจะเห็นพวกทหารเขาพก จิบเหล้านะคะ
เขาทำตีโค้งไงเพื่อเวลาพกอย่างเงี้ย
พกอืม
เวลานั่งอย่างเงี้ยมันจะ
มันจะแนบกับเนื้อของเราอะนะคะ
น่า แล้วก็
ค่ะ เนี่ยเขาจะพก
ไม่รู้
พก พกเหล้าไปเผื่อมีบาดแผลอะไรก็เท เทเหล้าฆ่าเชื้อประมาณนั้นเลย
ตัวตัวเนี้ยจะเป็นลักษณะ
อ่ารุ่นเก่าๆเขาจะพกแบบนี้นะคะ
จะเป็นลักษณะงานตีมือ
อืม
นะคะ
อืม อันนี้เงินไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
เราก็ประมาณว่าเราก็สงสัยไปเรื่อยค่ะผู้ชมค่ะ นี่สวยมาก อันนี้ เก้าร้อยห้าสิบ บาท เหมือนเงินเลย
พวกเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าผสม
ผสมใช่ไหมคะ
อ่าเป็นมันเหมือนเป็นนิกเกิลเงินอะไรอย่างเงี้ยนิกเกิล silver อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอ็นวี
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นงานมีกล่อง
ค่ะ มากล่องแบบนี้เลยนะคะ
ประมาณนี้ ใช่ ของเก่าๆแก่ๆที่ใครอยากได้
อันอันนี้อันนี้เป็นถังสำหรับแช่ไวน์ไหมคะ
ใช่แล้วก็เหมือนกับใส่น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยใส่น้ำผงน้ำแข็ง
อ่าน้ำแข็งแล้วตั้งขวดไวน์ได้
อ่าสายฮาลงฮาเล่ก็มีนะจ๊ะ
อืม อืม นี่เหมือนเงินอีกแล้วว่า เหมือนเงินอีกแล้วเนี่ย เงินไหมเนี่ย ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
ถ้าเงินมันจะนิ่มๆหน่อยแล้วมันใช่
ใช่ไหมคะอันนี้เหมือนมันแข็งแต่สีมันสวย
ก็บางคนก็จะเรียกกระไหล่ไง
กระไหล่อะ
แต่ว่ามีส่วนผสมของเงินไหมมีนะแต่ไม่ได้โอ้โหเยอะแยะถึงขั้นเวลาไปสกัดแล้วจะชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย
มีมี ค่ะ ค่ะ อืม ดูค่ะสินค้ามีมาเติมใหม่เยอะเลยนะ
ก็จะเป็นแบบนี้
ใครสนใจเนี่ย อ่า สินค้าประดับสะสมนะคะ กระจุกกระจิกน่ารักค่ะ ก็แวะเข้ามาชมกันได้ ห้องนี้เปิดรับลูกค้าตลอดเลยนะคะ เปิดแอร์เย็นฉ่ำค่ะ มาเดินดูสินค้าก็ถือโอกาสพักผ่อนไปด้วย <chuckles> ตากแอร์เย็นๆนะคะ อันนี้ก็จะประมาณว่าสายมูนะคะ สายมูต่างๆด้านนี้ค่ะ
เทพ
เทพ เทพองค์ต่างๆนะคะปีเสียก็ม
นี่ไงที่มีลูกีค้าถามไงเนี่ย
อ๋อนี่มาเติมใหม่แล้ว
แอปเปิลนี่มาเติมใหม่อันนี้คือมาเติมใหม่
เอารีบมานะ มีแอปเปิลมาสามลูกสวยๆเลย
แอปเปิลมาสามลูกแล้วก็มีแอปเปิลนี้
นี่นะ
นะ นี่แอปเปิลมีเพชรมีอะไร
เนี่ยค่ะอันนี้กษัตริย์จีน เป็นแก้วเหล้าของกษัตริย์จีนนะคะ
อืม
อ่าต้องมีวิธีจิบ เขาจิบยังไงอะเจ๊ <laughs> เราก็อยากรู้อยากเห็นไปหมด
ไม่ใช่สายไม่ใช่สาย
<laughs> เห็นในหนังจีน
นะคะเนี่ย แล้วเป็นแบบเนี้ยแล้วก็
<laughs> ค่ะ
เซรามิกตรงเนี้ยเป็นงานใหม่ตรงเนี้ยเป็นงานใหม่
ตรงนี้มาใหม่หมดเลยนะคะ
ใช่
เซรามิกตรงนี้เป็นมาใหม่หมดเลยนะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซ็ตขาว
อันนี้งานมาใหม่นะคะสีขาว
ใช่เซ็ตขาว จะเป็นลักษณะว่าเซ็ตเซ็ตขาวเซ็ตอะไรเงี้ยบางคนเขาจะชอบเป็นงานแบรนด์
อืม ค่ะ เนี่ยใกล้ปีใหม่แล้วมาซื้อกันไปค่ะ ชุดนี้เท่าไหร่คะเนี่ยเซตเนี้ย
เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สินค้าในห้องนี้เป็นสินค้าแบรนด์นะคะผู้ชมค่ะราคาจะสูงกว่าข้างนอกแล้วก็เป็นสินค้าใหม่
ใช่แล้วใหม่ด้วย
ข้างนอกคุณมาเลือกซื้อได้เลยนะ ชุดหนึ่งเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบบาท ใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ยเอาไปไปห่อของขวัญ
นี่ไง
เป็นของกำนัลได้
นี่คือไม้จริงนะเห็นไหมลายไม้ลายไม้จริงนะ
อืมคันช่องไหมคะ
เป็นพัดไงพัดญี่ปุ่นไง
อ๋อเป็นพัด พัดญี่ปุ่น อ๋อ นึกว่าคันช่องบ้านเรา
พัดแล้วมาในกล่องแบบนี้ค่ะเนี่ย
อืม
มาในกล่องแบบนี้มาในกล่องแบบนี้
ของหมีแพนด้า เป็นหมีแพนด้านะคะ
ตัวไหนจะเป็นแก้วไวน์แก้วนี้อันนี้พันน้ำพัน น้ำพัน
อันนี้น้ำผัน
ใช่เวลาเวลาเราตั้งโชว์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
จะมีตัวเนี้ย
แฝนรอบนะคะแฝนรอบนี่
ใช่เนี่ย แขวนรอบแบบนี้
นี่
ก็จะมีตัวนี้ตัวตักเซตเนี้ยแปดร้อยห้าสิบเก้าชิ้นหนึ่งเก้าชิ้น
ค่ะ ใส่ขนมก็ได้นะเนี่ย
อันล่างจะเป็นจะเป็นตัววางรองละฐานล่างไง
อ๋อค่ะ
ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือน เหมือนฐานล่างแล้วมันจะชูขึ้นมาสวยๆแบบนี้ค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ